งวดนี้รัฐบาล147มา1ตัว147มา1ตัวครับ เดี๋ยวงวดนี้จะทำสูตรล่างให้ ผมจะทำสูตรล่างให้ นี่เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้ว แล้วงวดที่แล้วเนี่ยถ้าใครเชื่อนะ ก็คือโชคดีอ่ะผมบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่24แล้วก็42เห็นไหมครับว่า2442อ่ะมันออกเลขท้าย หลบแต่ว่าก็ยังได้อยู่คนถูกเยอะเหมือนกันเพราะให้หาซื้อลอตเตอรี่นี่ครับผมให้หาซื้อลอตเตอรี่2442แล้วบังเอิญงวดที่แล้วอ่ะเลข42อ่ะมันออกเลขท้ายถูกไหมครับมันออก742ผมก็เชื่อว่าถ้าใครไปเหมา42เนี่ยต้องถูกแน่นอน742แล้วอันนี้คือสูตร อันนี้คือเลขเด่นที่มาตัวหนึ่งก็มาครับมาสองตัวเลย นี่2ออกข้างบนแล้วก็6ก็ออกข้างล่าง งวดนี้จะมี1มี7แล้วก็มี4เห็นไหมแม่คนนี้ถูกงวดที่แล้วถูก742ผมมาเสียใจ ผมมาเสียดายมากอ่ะผมซื้อ642ผมไปซื้อเลขบ้านอ่ะผมไปซื้อ642ซื้อหลายใบมากเลยแล้วก็ลอตเตอรี่724แต่มันออก742ไม่ฟังนะไลน์นี้เฉพาะไลน์นี้ รัฐบาลงวดเนี้ย ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วไปซื้อเลขเดิม66เอ้ย67 67อ๋อเราใช้ครีมอยู่ขอบคุณครับสวัสดีฟังดีๆนะงวดนี้หวยสัญจรนะครับ หวยสัญจรอยู่ที่ จังหวัดสระบุรี งวดเนี้ย <coughs> อันนี้คือ งวดนี้นะเลขมี1 4 7มาตัวหนึ่ง1 4 7มาตัวหนึ่งงวดที่แล้วเลขออกวันพุธกำลังวันมี2มี4มี8เห็นไหมครับ4ไม่มาแต่มา2กับ8มาคู่กันเลยมาวินกันเลยงวดนี้เลขออกวันศุกร์กำลังวันมี6มี3แล้วก็มี5แต่งวดนี้นะ ไปซื้อเลขเดิม67กลัวเบิ้ลครับงวดนี้สำหรับรัฐบาลไทยนะ เลขรัฐบาลไทยเนี่ยกลัวเบิ้ลมากเลยเพราะงวดที่แล้วออก10แต้มออก82ใช่ไหมออก82ใครจะเอาทูบนะทอธงเลข7ปล่อยแค่ทูบพอกำไร2เส้น200เนี่ยใครอยากได้กอไก่เลข8ยังมีอยู่ครับ งวดที่แล้วมันออก782ใช่ไหมครับ 782งวดที่แล้วเลขออก782ล่างออก67 67พี่น้อง ข้างบนเป็นเลข10แต้มงวดนี้ระวังหวยเบิ้ลหวยสัญจรแล้วงวดนี้ ถ้าจำได้นะครับหวยสัญจรชอบออกเลขตัวเดิมระวัง6776ใครชอบนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้6776แต่ถ้ามาเบิ้ลซื้อเบิ้ล77ซื้อเบิ้ล77ไว้ ถ้ามาเบิ้ลนะซื้อเบิ้ล77ใครดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีนะครับ รัฐบาล147มาตัวหนึ่งงวดที่แล้วผมให้2งวดที่แล้วผมให้2460 2มาบน6มาล่าง งวดนี้ รัฐบาลนะครับ147มาตัวหนึ่งหรือจะไปจับคู่กำลังวันก็ได้ออกวันศุกร์มี6มี3มี5ส่วนรัฐบาล ผมบอกไปแล้วนะรัฐบาล งวดนี้ซื้อเลขตัวเดิม6776เบิ้ล77ซื้อแค่นี้พอหรือใครชอบ7รูด7งวดนี้รัฐบาลรูด7ครับ รูด7ผมว่า7น่าจะมา แต่มันกลัวมันจอกตัวเดิมอ่ะ67แล้วก็76อย่าประมาทหวยสัญจรนะครับ แล้วดังด้วยรู้สึกว่า6776เนี่ย เพราะว่าหวยสัญจรจังหวัดสระบุรีนะแล้วก็77งวดนี้รัฐบาล147มา1ตัว147มา1ตัวครับ เดี๋ยวงวดนี้จะทำสูตรล่างให้ ผมจะทำสูตรล่างให้ นี่เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้ว แล้วงวดที่แล้วเนี่ยถ้าใครเชื่อนะ ก็คือโชคดีอ่ะผมบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่24แล้วก็42เห็นไหมครับว่า2442อ่ะมันออกเลขท้าย หลบแต่ว่าก็ยังได้อยู่คนถูกเยอะเหมือนกันเพราะให้หาซื้อลอตเตอรี่นี่ครับผมให้หาซื้อลอตเตอรี่2442แล้วบังเอิญงวดที่แล้วอ่ะเลข42อ่ะมันออกเลขท้ายถูกไหมครับมันออก742ผมก็เชื่อว่าถ้าใครไปเหมา42เนี่ยต้องถูกแน่นอน742แล้วอันนี้คือสูตร อันนี้คือเลขเด่นที่มาตัวหนึ่งก็มาครับมาสองตัวเลย นี่2ออกข้างบนแล้วก็6ก็ออกข้างล่าง งวดนี้จะมี1มี7แล้วก็มี4เห็นไหมแม่คนนี้ถูกงวดที่แล้วถูก742ผมมาเสียใจ ผมมาเสียดายมากอ่ะผมซื้อ642ผมไปซื้อเลขบ้านอ่ะผมไปซื้อ642ซื้อหลายใบมากเลยแล้วก็ลอตเตอรี่724แต่มันออก742โอเควันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังๆนะแม่เดี๋ยวเจอกันสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยไม่พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะครับโอเคผมไปแล้วนะครับ